สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ลงทุนเยอะมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ช่างยันเป็นสีขาวนะครับ เจอกับคู่ต่อสู้นะฮะ ม้ามีคูนะครับผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,659 นะครับ ม้ามีคูนะครับ ก็ช่างยันก็มีฉายาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นม้าดอสั้นนะครับ <laughs> ม้าดอสั้นนี่เป็นฉายาของช่างยันที่พี่บำรุงนะครับเขาตั้งให้นะฮะ ตั้งนานแล้วนะครับ ก็อยู่ในเกมกันต่อนะครับ วันนี้ช่างยันเล่นเป็นม้ายงขวานะครับ ส่วนคู่ต่อสู้นะครับ คุณม้านะ มีคูนะครับเล่นเป็นม้าเทียมนะครับ ก็ตามสเต็ปครับวันนี้ก็ได้เบี้ยสูงนะครับ สวยงามนะครับ แทงเบี้ยสูงขึ้นไปนะครับ เราก็ได้เขาเรียกอะไร สูงถาวรด้วยนะครับนะตำแหน่งนี้ไม่รู้จะดีไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ว่ากันไปตามเกมนะครับเพื่อนๆ แต้มนี้นะฮะผมไม่ให้เขา ระเบิดด้านขวามือนะครับเขาจะแทงระเบิดมาผมไม่ให้นะฮะไม่ให้มานะครับ แทงมาแล้วก็กินมามีม้าด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็มาโจมตีกันด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เขาหลบขุนหนีขุนไปเลยนะครับนะเขาหนีขุนไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ ก็พยายามหลบขุน ตอนนี้เขาก็บนตัวนะหมุนตัว ผมก็พยายามหาตำแหน่งนะฮะโจมตีคู่ต่อสู้ว่า จะเอาแต้มไหนหรือตรงไหนดีนะครับ เขาก็ ขยับเรือนะครับ แต้มนี้ก็จะเดินเรือกันเยอะหน่อยนะครับหาพื้นที่หาจังหวะหาที่เดินนะครับ ผมแย่เบี้ยขึ้นไปนะครับ หวังระเบิดเลยนะครับ ว่าจะลุยกันนะครับ กินตัดเข้าไปเขากินตัดเข้ามานะครับ เอาเรือนะ ไปจับเม็ดไว้ก่อนนะครับ โอ้โหเขาแทงนะแทงเรือ เรืออยู่ไม่ได้ครับ ต้องถอยกลับมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะแต่นี้ก็เสียที่เดินไปนะครับ แต่ก็ยังพอเล่นกันได้นะครับ แต้มนี้นะฮะช่างยันเห็นโคนด้านหลังนะฮะมันมีโอกาสที่จะขาดนะครับ ผมก็เอาเรือมากดโคนไว้หยอกๆไว้ทีนึงก่อน นะฮะ แต้มนี้ผมก็ระเบิดตรง center เลยนะครับ เขาทิ่มโคนเอาเบี้ยทิ่มโคนนะครับ ก็กินสองเข้าไปครับนะ เขาเอา เบี้ยกินแล้วก็ม้ากินเราได้กิน2นะครับเพื่อนๆแต้มนี้นะครับแต่ก็นะฮะเป็น แต้มที่ดีไม่ดีก็ต้องว่ากันไปในอนาคตนะครับ ก็เดินไปแล้วนะครับ แทงโคนเข้าไปอีกตีลุกแล้วก็แทงโคนนะเขาถอยหลังไป นะครับโห เขามีโอกาสที่จะเอาเม็ดไปแทงมาเราได้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ไม่เป็นไรครับชีวิตคือการลงทุนครับต้องลงทุนกันบ้างนะครับ ก็ตามชื่อเรื่องครับลงทุนเยอะมันมากมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ไปแล้วนะครับตามเกมนะครับวันนี้นะฮะก็ลงทุนกันหน่อยนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แต้มนี้เขาก็ไม่ยอมกินนะเม็ดกินมาได้ก็ไม่ยอมกินนะตอนนี้ก็แลกเรือกันไปครับอ้าว เขาก็กินเราก็กินกันไปเขาก็ ขยับขุนขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห ม้าช่างยันกลับไม่ได้กลับก็โดนกลับมาก็ได้เหมือนกันนะกลับมาให้โคนกินนะเนาะแต่ว่า ก็มันก็ไม่ค่อยดีโอ้โหแต้มนี้เขาใช้ม้ากินเข้ามาเลยครับ โอ้ผมก็ต้องใช้เบี้ยกิน กลับเข้าไปนะเขาก็ใช้ เม็ดกินนะม้าแล้วก็กินสองเข้าไปนะครับโอ้โห เพื่อนๆนะฮะตอนนี้ก็ เราเป็นรองแล้วนะครับเม็ดกับโคนนะครับก็นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโคนก็จะดีกว่าเม็ดนะครับ ก็เอามาไปจับนะจับโคนนี่ตำแหน่งนี้เขาหนีโคนนะครับนะการหนีก็เป็นการลดภาระนะครับไม่ใช่มาผูกนะครับการผูกเป็นการเพิ่มภาระนะครับ ก็ เสียที่เดินเนี่ยเสียตาเดินอีกแล้วนะครับนะ ผมก็หวังว่าจะเอาเม็ดขึ้นไปแทงโคนเขานะครับ ก็แทงไม่ได้ครับเสียสองนะครับก็พยายาม หลบม้านะหมุนม้าใหม่ แต่นี้เขาแทงขึ้นมาก็กินตัดเข้าไปเลยครับ ในใจตอนนี้ก็หวังว่าจะหาเสมอนะครับเพื่อนๆครับเกมนี้ผมตกเป็นรองนะครับเพื่อนๆก็ต้องหาเสมอนะฮะต้องพยายามหาเสมอนะครับ เพราะว่าดูแล้วนะครับไอเบี้ยขวามือก็มีโอกาสเสียอีกแล้วนะครับขวามือนะฮะ เขาถอยโคนกลับไปนะฮะแต้มนี้ เอาเม็ดแทงโคนนะครับเขาไล่เรืออีกแล้วนะฮะ โอ้โหเขาเดินดีเหมือนกันนะครับเดินดีจริงๆนะครับ ก็ขยับเรือนะเขาเรือมาจับเม็ดเอาหลบม้าขาดอีกเอาแทงเสริมเข้าไป แทงเสริมเข้าไป นะครับ เขาจะเดินอะไรดีนะฮะ โอ้โหเห็นพิมพ์มาอะไรเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยนะ ท่านม้ามีครูนะครับ อะไรเนี่ยของเขาดีจริงๆมีวิชา มีอะไรเนี่ยเคลื่อนย้าย โอ้โหเคลื่อนย้ายจักรวาลโอ้ มีอารมณ์สุนทรีจริงๆนะครับคู่ต่อสู้คนนี้นะครับก็ต่อมาก็กินม้ากันไปนะครับนะฮะ ก็ตอนนี้ในแนวนะแนวความคิดของชายงานก็ต้องหาเสมออย่างเดียวครับนะ ดูแล้วจะยากด้วยนะเวลาก็เหลือน้อยนะครับช่างยัน โอ้ยแย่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 ทำยังไงดีตอนนี้ หาเหมือได้ไหมเอา เขาเดินขุนขึ้นมาแต้มนี้ไม่รู้จะทำอะไรครับ ร้อยกินไปเลยครับยังไงก็ฟรีโอ้โห แน่จริงๆผมอยากจะให้เขาขุนขึ้นมากินนะครับเพื่อนๆนะผมหลอกเขาแล้วผมจะใช้เรือไปจับโคนอันนี้หลอกเขาไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆนะถ้าเขาใช้ขุนกินขึ้นมาจะสวยงามนะครับนะแต่เขาหลอกเขาไม่สำเร็จก็เอาโคนเอาเรือมาจับ โคนนะครับ แล้วก็ เอากลับไปต่อเรือนะครับนะโอ้โหดูเวลานะครับ เหลือ50วิแล้วครับ โอ้ยแย่แย่นะครับต่อเกมนี้สงสัยจะไม่รอดนะครับช่างยันนะครับ ก็ตัวเหลือเยอะนะครับก็เบียดเบียดกันไปเบียดกันมาก็คงจะแพ้เวลานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ FC อยากจะดูว่าช่างยันแพ้นะครับวันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าแพ้ตรงไหนนะครับอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ว่าวันนี้ช่างยันแพ้ตรงไหนนะผิดพลาดตรงไหนก็ บอกกันมาบ้างนะครับ นะแล้วเราจะมาแก้ไขด้วยกัน เราก็จะเรียนรู้หมากรุกไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ยังไงก็แพ้เวลาครับเพราะว่าเขาหงายนะฮะก็คงจะ ตัวก็คงไม่พอนะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ต่อไปก็หมดนะฮะ เม็ดกับโคนนะครับมันจะไปสู้กันได้ยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะแจ้งเตือนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนนะครับช่างยันขอร้องนะครับช่วยกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ วันนี้ช่างยันก็คงจะ ได้นะระยะเวลานะครับ ของ เกมนี้นะครับเพราะเหลือเวลาแค่5 6นะครับ5 4 3 2 2นะครับ2แล้วก็1 0ครับหมดเวลาครับวันนี้ ก็ต้องยอมแพ้ไป วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย